สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ สวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกๆท่านด้วยนะครับผม เอามาชมกันต่อครับภารกิจ กู้รถเกี่ยวแทมโก้ All New Pro แซด สามพัน ครับ อ่าเป็นรถของ กลุ่มนาแปลงใหญ่ อำเภอกระสัง ตำบลชุมแสงนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ครับ รถเกี่ยวใหม่เกะกล่องครับ อยู่หมู่บ้านนี้มีอยู่สี่คันครับ เป็นเกษตรพัฒนาหรือว่าแทมโก้ All New Pro แซด สามพัน สี่คันเลยนะครับ แกะกล่องครับลงงานแรกเรียบร้อยเลย ตอนนี้ ทางทีมงานได้ต่อสายสลิงครับ เพราะว่าแมคโครเซียวิระไม่กล้าลงครับ โอ้วันนี้มี มากันหลายช่องเลยทีเดียวครับนู่น เสียวิระดำแต่งนำทีมโดย เสียใหญ่ เซมวิ่งเอ็กดัมซิ่ง หกโลดัมกรีน แล้วก็มิมล้อเหล็กชแนลตีเล็กสายมัน โอ้โสโจโสโจดัมซิ่งก็มาครับช่องใหม่ครับ
เฮ้ยเจ้าขึ้นทีเดียวเอง
เสีย ผมว่าดึงไกลไม่ขึ้นหรอก เสียต้องเดินแมคโครลงมาตรงนี้ ใกล้ๆนี่
เอาแล้วอยากได้คลิปอีกแล้ว
<laughs> เดินลงมาเลย
นี่ถ้าให้ไม่ให้ขับนะเนี่ยจะขับ
เดินลงมาเลย
ถ้าให้ขับนี่เดินลงมาแล้วนี่
<laughs> กลัวอะไร เอาอีกคันหนึ่งมาก็ได้เลย
โอ้ยคันนั้นซีลกรุ๊ปมันรั่ว
วะ
ยังไม่ได้ทำเลย
<laughs>
น้ำมันแห้งหมดแล้ว
คันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ซื้อมาห้าแสน
ฮะ ไม่ซื้อมาก่อนนอกไหม
อันนี้นะ
ครับ
อันนี้ซื้อมือสองมา
บ่
เตานอกนั่นแหละ
เก่านอกอะไรเป็นรถยุโรปเนาะ
รถยุโรป
ปุ้งกีใหญ่มากเลย
แต่มาทำหมดเยอะไง
ผมชอบมากเลยปุ้งกีอ่ะ
เขาจอดทิ้งไว้ไง
อืม
เราก็มาทำพวกสลงสลักบูทเบิร์ดอะไรหมด
ครับ
เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนอะไรหมด
โอ้
หมดเยอะ
หมดเยอะ ถึงไหมสลิงถึงไหม
ถึงครับ แต่มันเหลือสลัก
โอ้เอาโซ่มัดเลยไม่ได้ปะ
อีกคันเก่านอกล้านหก
อันนั้นคันนั้นนะ
ครับล้านหก มันก็ใบอินวอยเหมือนกันแต่นั้นซื้อมาเก่านอกเลย
อืม ตอนนี้เดี๋ยวเรารอสลักครับ เดี๋ยวพาไปทักทาย ทีมงานทางนี้ก่อน อู้อู้อู้อันตราย อู้อันตราย อยู่ใกล้ๆอู้อันตราย
เยอะแยะแต่จะพาอะไรไม่ไม่มีไม่มีงานดำเหรอ
ทำไมกล้องเยอะแท้ โอ้ผมนึกว่ามาแค่แบบ
นั่นนั่นยืนยืนถ่ายรูปหน่อย
พี่มิมล้อเลยครับ
นึกว่ามาแค่ประมาณ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ใหญ่ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ช่องดังๆเนี่ย
โอ้พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่กันด้วย เดี๋ยวครับเดี๋ยว
นึกว่ามาประมาณสองสามช่องที่ไหนได้ครับ
พี่ใหญ่ผม พี่ใหญ่ครับ สวัสดีเสียนุ้ยครับสวัสดีครับ
ตุ้ม ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปอะไร
อาวุธ ปาตุง
ยืนยืนยืน
เกียรติน
เดี๋ยววุฒ ถ่ายรูปหน่อย
โอ้พี่มิม
ถ่ายรูปบ่
พี่มิมล้อเลยโอ้แซมวิ่งก็มาครับ
เดี๋ยวนุ้ยครับ
โอ
ใกล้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 โอ้หาดูยากเลยบรรยากาศแบบนี้
้ หาดูยากเอา ถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายรูป
โอ้นี่
ทำอะไรกันเนี่ย
ท่านตีเล็กก็มาครับ
ช่องดังครับ
โอ้มงคลซาว
meeting
Meeting YouTube
อ่าหนึ่งสองสาม
meeting ยูทูบเบอร์
meeting ยูทูบเบอร์
โอเคครับโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายบ้างเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถ่ายให้พี่มิมหน่อย
ยืนหน่อยยืนหน่อย อ่ะ
งานนี้รวมยูทูบเบอร์ประมาณยี่สิบ
อ่า
ปาตุงถ่ายครับ
ช่องครับ
อ่าโอเคครับ
โอเคแล้วบ่ อู้อันตราย
อ่าสุดยอดโอเค
โอ
เฮ้ย
้
โอ้ทีมดังๆทั้งนั้นเลย
เอกลักษณ์ของปาตุงครับ ยอดเลย
ทีมงานคุณภาพครับผม
ทีมงานคุณภาพ
โอ้บรรยากาศแบบนี้หาดูยากครับ
เดี๋ยวผมไป
รวมตัวช่องนี่ช่องนึงไม่ได้มา
ดูสจก่อนเมื่อกี้ อุปกรณ์พิเศษ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย
โดรนโดรน
อันนี้มันใช้อะไรเนี่ย ทำให้ดูหน่อยมันเบ็ดไหม
มันเป็น ไม้เซลฟี่
โอ
สาม้เมตร
ปอสามเม็ดเลยนะ
ครับ
อันนี้มันกันสั่นเด้เนาะ
โอ้
ครับกันสั่นในตัว
อ๋อ
เราอยากได้มุมที่มันแปลก
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แปลก
มุมสูงไม่ต้องโดรนแล้วเนาะ
ๆอ่านี่นี่นี่
โอ้
ๆเพราะว่า
อันนี้บินได้ครับวิ่งวิ่งก็ไม่สะเทือน
ไหนไหนไหนผมยืมยืมใส่โทรศัพท์ผมได้ไหม
มันหนักมันใช้ไม่ได้หรอก
ฮะ
มันใช้สำหรับกล้องพวกไอ้
มันหนัก
นี่
ครับ
โกโปร
อ๋อมันหนีบไม่ได้
เพราะว่าบางพื้นที่เหมือนว่าเราไปอุทยานเขาไม่ให้บินโดรนใช่ไหมเราก็ต้องใช้ตัวนี้แทน
อ่า โอ้
แบบนี้ ถึงหน้าต่างไหม
มันไม่ ครับ
ถึงหน้าต่างไหม
ถึงหน้าต่างไหม
ถึง
แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับ พูดแล้วพูดแล้วนู่นแล้วโอ้
ถึงหน้าต่าง ว้ากี่ซ้อนหนีถึงหน้าต่างแน่นอนเลยเนี่ย
แบบนี้ส่องส่องตามช่อง หลังคาได้เลยนะเนี่ย
เราจะไปโดนหนังกระติกเลยเนาะ ถามคนคนขายอ่ะบอกว่ากลับได้ ก็เลยพลาดเลย ตั้งใจไปเอารุ่นนี้เลย ตั้งใจไปเอาเอง
ไปไปซ่อมเลยนะ
มาตู้ของ สาวรักครับไป
เนี่ย
เจดมเหรอ
บา โดรนเรา
ที่เขาสระเวีย สีขอ
โอ้
บาท อ๋อไปยังไม่ไกลเนาะ
ไกลเหมือนกัน
โน่
ได้เหมือนกันเลยนี่ได้สองช่องเลยกดต่อ
เอารอสลักอยู่ครับตอนนี้มาแล้ว
แต่หกไร่เองไม่รู้ว่าไปทำ
นู่น
เต้ในรถทมเนาะ
ว่าไปมา
ลองไปทางร้องนะ
โอ้นี่หนังแท้เลยตัวนี้
แท้เลยแหละ
โอ้
ต้องลุยเลย
ไม่เอาโดรนมาถ่ายอ่ะโดรนอ่ะ
นู่นไง นี่
ฮะ
อันนี้เกือบโดน อันนี้เกือบโดน สัญญาณไม่ค่อยดี อ่ะบินโดรนนี่ใช้สัญญาณหมดเลย ใช้สัญญาณดาวเทียม บอก อ๋อ ถ้าโดรน
โอ้ดินด่วนยิงยาวมาจากภาคกลางนะครับไปงาน meeting มา
ไม่จะฟังเสียทีมจังเลย
มันยังไม่เคยเข้ามันยังไม่ผ่านโปร
สัญญาณวิทยุ อ๋อสัญญาณ
กับขนาดเล็กขนาดใหญ่
วิทยุรถบังคับรถบังคับอะไร
นี่ครับ คนขับครับเสื้อดำนี่แหละ เอาพร้อมยังพี่
มันจะดึงหรอบ่
เช็ครถยัง ฮะ เอาเตรียมพร้อม
ระวังสลิงขาดด้วยนะนะ
อู้
ยาวด้วย
ต้องหลบแล้ว เดี๋ยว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  ต้องหาที่หลบแล้ว กลัวสลิงครับ ต้องหลบอยู่แถวๆนี้แหละ เสตี คิดว่าขึ้นไหม
คิดว่า ไม่น่าจะเหลือ
ไม่น่าจะเหลือป่ะ
ครับ
ถ้าคันนี้ไม่ดับนะเดี๋ยวดูครับ โอ้ ติดเครื่องแล้วครับ หก บี จี เครื่องใหม่โรงงานเลยครับ เอา โอ้ น้ำกระจายเลยอ่ะ เอา ยังพร้อมยัง หนึ่ง สอง ครับแมคโครเริ่มติดเครื่องแล้วครับแมคโครติดเครื่องแล้ว โอ้ เอา แล้วไปแล้ว ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว ผมมายืนหลังเสียนุ้ยดีกว่า เอา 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 โอ้ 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 ไอ โอ้สบายสบายเลยเฮ้ยเฮ้ยถอยทำไมอ่ะ ถอยทำไมอ่ะ ถอยทำไมอ่ะ ฮะ ถอยทำไมอ่ะ
ทำไมถอยตัวเดินทำไมอ่ะ
นั่นแหละ เฮ้ยทำไมถอยหลังทำไมอ่ะ
control ผิดเปล่าหรือคูบุหรือว่าไอ้คูบูต้าหรือเปล่า
นั่น เอา เอา โอเคครับเรียบร้อยครับ ขึ้นสบายๆครับเอา ปลอดภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม เอาสวัสดีครับ